รู้หรือไม่จะสายไลฟ์สายท้อคต้องมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย จริงแล้วอ่ะสเปคแม่งก็สูง แต่ถ้าเป็นมือสอง มันได้โหลดราคาแล้วได้ซื้อไมค์ได้ซื้อขากล้อง ได้ซื้ออ c เซสซอรี่อะไรต่างๆ นานามากมายถูกปะนั่นแหละคือคือเลยอยากจะให้ซื้อกันนะคะสปอร์ตโค้ดนี่คือเรื่องราวของอุปกรณ์ ซึ่งมันสำคัญมากเชื่อน คือ หนึ่งการพูด สอง สองนะ วิธีการนำเสนอก็คือการที่เราอะเล่นกับอุปกรณ์คำพูดของเราอะพูดไปเถอะมันเป็นเรื่องของตัวเรา กดหนึ่งจึงอะเข้าใจไหมเพื่อนว่ามันกระจายไปทั่วโลก ถ้าเราพูดภาษาประจิตได้ หรือเราพูดภาษาเสียงได้ หรือเราพูดภาษาอะไรก็ได้ที่มันไม่มีภาษา มันไปเท่ากับหนึ่งโลกใบหนึ่งเข้าใจไหมเพื่อนเพื่อน นึกออกไหม สองอุปจร อุปจรขออย่างเดียวสเปคสูง ซึ่งจริงแล้วคุณต้องไปต่อสู้กับรายได้หรือเงินในกระเป๋า และถ้าหากว่ายังไม่มีก็ต้องทำให้มันมีก่อนจะไปทำอะไรที่ให้มันมีได้ แต่ย้ำว่า เจื้อนจะต้องมีของนะเว้ย ถ้าเจื้อนไม่มีของอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเบิกอุปจรโอเคไหมครับสปอร์ตโค้ช อันที่สาม ก็ ลงมือทำ ไม่มีใครเก่งเกินเรา เพราะเราเกิดมาเพียงแค่คนคนเดียว นึกออกไหม แบบของเราอ่ะ แบบของเรา มันไม่มีใครมาก๊อปได้ งนไหมเนี่ย เราอ่ะเป็นหนึ่งเดียวประจำสับปูเซงเลย สับปูเซงคือสับประเซงอ่ะ มีเราแค่หนึ่งเดียว คนที่จะเลียนแบบหรือก๊อปปี้เราได้ดีที่สุดคือตัวเรา เข้าใจยังสรุปหนึ่งก็คือเรื่องอะไร เรื่องอะไรการพูดครับการเล่าเล่าเรื่องตัวเราที่เราถนัดและแก้ปัญหาผู้คนเรื่องที่สองอุปจร หาทักษะของ การนำเสนอ ในรูปแบบของการตัดต่อก็ดีเลยก็ตามที ถ้าไม่เข้าจุยถามมาเดี๋ยวจะตอบให้ ข้อที่สามเน้นย้ำเลยหนึ่งกับสองไม่สำคัญเท่าข้อสามครับ ลงมือทำครับ พูดกับต้นไม้ ต้นหมอก ต้นบ้า ต้นใบ ต้นแมว ต้นหมาทำกับสิ่งที่มีไม่จำเป็นจะต้องหนึ่งสองด้วยซ้ำไป วกกลับมาดูสามข้อนี้อยู่แค่นี้วนอยู่แค่นี้วนวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันไปต่อของมันได้เอง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์มันต้องทางโทรทางอ้อมโลกนี้จะได้ไม่บริโภค